รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพุทธคริสต์อิสลามสยามเมืองยิ้มแดนดินถิ่นใต้เสียงกอรีแววมาแต่ไกลสุดแดนปักใต้ถิ่นดำควานทอง คนไทยรักสามัคคีใต้ร่มพระบารมีของไทยทั้งพ้องให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองร่วมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลยให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองร่วมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ธงชาติไทย หรือธงไตรรงค์คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย โรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องมีธงชาติ เยาวชนไทยทุกคนจะต้องร้องเพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เมื่อฟังทีไรก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทุกที แต่บางครั้ง บทบาทหน้าที่ของธงชาตินั้นก็ต้องเปลี่ยนไป จากการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ความเป็นไทย กลายมาเป็นความภาคภูมิใจบนความสูญเสีย มันอาจจะเป็นความภาคภูมิใจของหลายๆคนที่สละชีวิตเพื่อชาติ เมื่อตายขอให้ได้ธงชาติมาคลุมไว้บนร่าง ถ้าธงชาติไทยนั้นสามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้ คงไม่อยากอยู่บนเรือนร่างที่ไร้วิญญาณของผู้ที่เสียสละเพื่อชาติ แต่ขออยู่เพียงบนยอดเสาเพื่อให้ทุกคนได้มองและรับรู้อย่างภาคภูมิใจว่านี่คือประเทศไทยที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ค่ะจุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปตามภารกิจของเหล่าทหารกล้าที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้กันค่ะ ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเป็นที่ตั้งของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 31 ซึ่งมีกำลังดูแลในพื้นที่ประมาณ 826 คน ได้รับนโยบายให้รับผิดชอบพื้นที่2อำเภอก็คืออำเภอเจาะไอร้องและอำเภอสุไหงปาดีโดยมีพันโทยุทธนาสายประเสริฐผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่151เป็นผู้ดูแลกำลัง งานในรูปแบบของหน่วยเฉพาะกิจจะเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน ภารกิจที่ต้องทำใน1วันก็มีดังนี้ค่ะการรักษาความปลอดภัยเส้นทางในการลาดตระเวนด้วยยานยนต์เป็นการควบคุมพื้นที่เสี่ยงเป็นภารกิจแรกในช่วงกลางคืนที่จุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปติดตามค่ะ พี่ผู้พันคะต่อจากนี้ค่ะเราต้องเปลี่ยนจากรถกระบะขึ้นรถรีว่า
ครับ ครับ
นะคะรถรีว่านี่คือรถอะไรคะ
รถรีว่านี่เป็นรถยนต์หุ้มเกราะนะครับซึ่งจะทำให้กำลังพลที่เขาปฏิบัติงานโดยเฉพาะในเวลากลางคืนซึ่งมีความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะปลอดภัยอยู่ในรถได้ใช้ชีวิตคือในเวลากลางคืนเนี่ยเขาสามารถที่จะไปหยุดไปจอดแล้วก็นอนในจุดที่เขาคิดว่ามีความเสี่ยงมีความล่อแหลมเพื่อจะป้องกันนะฮะไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาปฏิบัติการต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้
จากตรงนี้ค่ะไปจนถึงจุดที่ลาดตระเวนก็คือบริเวณทางรถไฟ
ครับ
อีกไกลไหมคะ
รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยประมาณ30กว่ากิโลเมตรนะครับในเส้นทางรถไฟทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้ง2อำเภอ
ค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่ผู้พันไปดูตรงฐานที่ตรวจและลาดตระเวนนะคะ
ครับ
พี่ผู้พันรถหรือว่านี่ต้องขึ้นด้านหลังนะคะ
ใช่ครับ
ฟุบ อู้ด้านในนี่กว้างนะคะ แล้วใครปิดประตูคะ
ใครสักคนนะปิด
เรากำลังจะเดินทางออกไปลาดตระเวนแล้วนะคะในรถนี่ปกติพี่พันเราจะต้องไปกันกี่คนนะคะ
ก็รถเนี่ยคือยอดกำลังพลที่ขึ้นในทั้งหมดเนี่ยประมาณ12คนแต่ทีนี้เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่วันนี้ทั้งคืนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะประมาณ
12 ค่ะ
6-8 คนเพื่อที่ให้มันหลวมแล้วเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่นี้ได้อย่างพอที่จะ
ใช่ใช่ไม่อึดอัดค่ะ
ครับไม่อึดอัด
พี่พันคะอย่างน้องเนี่ยค่ะมาจากไหนคะเนี่ย
ครับน้องเข้ามาจากอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสครับ
อ๋อเหรอคะเป็นคนที่นี่เลยเป็นไทยมุสลิมหรือเปล่า
มุสลิมครับ
เหรอคะมีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะที่ได้เป็นทหารไทย
ก็ ภูมิใจครับ ที่ได้ช่วยปกป้องประเทศชาติครับ
ชอบจังเลยค่ะชอบทหารไทยมุสลิมจุ๊บว่าเขาเข้าใจวิถีไงฮะ
ครับเขาจะรู้วิถีของเขาความต้องการของชาวบ้านคือพี่น้องของเขาเองว่าอะไรที่เคยรู้สึกไม่ดีกับทหารเขาก็จะเป็นคนแก้ไขให้
ค่ะใช่เพราะวันนี้เขาเป็นทหารไทยเต็มตัว
ครับอันนี้เป็นฐานปฏิบัติการที่ดูแลคุ้มครองรถไฟนะครับที่สถานีรถไฟบ้านบูกิตครับ
อ๋อค่ะแล้วนี่เราก็จะไปดูงานในฐานกัน
ครับ
เนี่ยแหละคะที่เป็นกระท่อมที่เขาพักกัน
ครับอันนี้จะเป็นที่ที่เขาใช้ในการพักผ่อนจริงๆนะฮะคือนอนหลับหลังจากที่เขาจบภารกิจแล้วแล้วก็ใช้เป็นที่พักผ่อนในการรับประทานอาหารในการพูดคุยพบปะกันครับ
อ๋อเลี้ยงนกด้วย
ครับ
และปรับตัวเข้ากับวิถีมุสลิมเลยนะคะอันนี้โต๊ะอาหาร
อันนี้ก็จะเป็นที่เขามานั่งทานข้าวมาอะไรกันครับ
ไหนดูสิคะวันนี้เขาทานอะไรกัน โอ้โห
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างเลยค่ะแสดงว่าทหารเราปฏิบัติหน้าที่หนักนะคะเนี่ยต้องคนจะเหนื่อยแต่มั่นใจเลยค่ะว่าต้องมีพี่น้องไทยอีสานค่ะเพราะมีกระติบด้วย
ครับอันนี้ก็จะเป็นที่เขาใช้ในการนอนพักผ่อนของเขาเวลาที่เขานอนจริงๆนี่คือร้านที่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขามาดื่มกาแฟมาพักผ่อนเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟนะบางครั้งเขามารอรถไฟหรือว่าลงจากรถไฟมาก็จะมาพักคอยตรงนี้ในชุมชนเขาก็จะมา
ค่ะ
ดื่มกาแฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะจุ๋มอยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบความรู้สึกนะคะของแบร์ซึ่งวันนี้ค่ะท่านเป็นผู้บริหารของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะแบร์คะแบร์รู้สึกยังไงกับทหารไทยที่มาดูแลในพื้นที่นี้คะ
ในความรู้สึกของผมทหารที่มาอยู่ที่นี่ นะเหมือนกับพี่น้องกันเองนะแม้ดูผลไม้เราเคยให้ทุเรียนเป็นเข่งๆเลยเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
สนิทสนมกันมาก
ค่ะ
ทหารก็เคยช่วยนะเพราะเราจะทำแบบบำเพ็ญประโยชน์อะไรใช่ไหมไอ้ถนนพวกนี้ถ้าพัฒนามัสยิด
ค่ะ
ทหารก็ไปนะทั้งที่เราไม่ได้ขอ เขาผ่านมาเราเห็นว่าคนทำอะไรนะเนี่ยเขาพัฒนามัสยิด ทหารก็มานะไม่ได้ขอเลย
ค่ะ
เนี่ยคือเราภูมิใจนะ
เคยมีกิจกรรมอะไรร่วมกับทหารไหมคะ
โอ้หลายอย่างผมเคยเล่นไม่ว่าเล่นกีฬาแบบตะกร้อแบบนี้ก็เคยมี
เล่นตะกร้อกัน
เล่นตะกร้อการเล่นเนี่ยกลางถนนเนี่ย
อ๋อเหรอคะอ๋อแบบเตะตะกร้อด้วยเล่นกับทหาร
เล่นทหาร
เหรอคะ
ทหารเหมือนลูกหลานตัวเองเลยค่ะ
บางทีรู้จักถึงแม่ของน้องเขาด้วยนะโทรไปคุยกับแม่เขา คือฝากลูกเขาเดี๋ยวไม่มีปัญหาอยู่
เหมือนลูกของตัวเองเลย
อยู่กับเขาเรียกแม่
ตอนนี้ก็เหมือนลูกของตัวเองเลยค่ะ
โอ้นี่เหรอคะ
คุยทุกวันทุกคืนเลย
เขาเรียกมามาเลยอยู่กับ
เรียกแม่เรียกมะเลยเนี่ย
ค่ะ
น้องทหารนี่เรียกแม่เลย
ฝากลูกด้วยนะ
แม่เขาที่น้องที่นุสโตคนหนึ่ง
โอ้ท่านผู้ชมคะ ได้ยินแล้วแทบไม่เชื่อกับหูตัวเองเลยค่ะ ข่าวที่ออกไปกับภาพที่เป็นจริงอะค่ะคนละเรื่องเลยนะคะ กะบอกว่าพ่อแม่ของทหารที่มาประจำการที่นี่กะจะคุยโทรศัพท์ แล้วก็เรียกกะว่ามะคือแม่นะคะฝากลูกด้วยให้ช่วยดูแลลูกทหารที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เป็นความผูกพันที่แท้จริงเขาเรียกว่าสายใยของพี่น้องคนไทยด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณแบร์ขอบคุณกะที่ดูแลลูกหลาน เพราะทหารนี่คือลูกหลานนะคะ ลูกหลานของเราชาวไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ